อาจารย์นิกายทยานะชื่อหยวนกวักแห่งวิงกาเกิดในตระกูลไตในเวนเจา เมื่อยังหนุ่มได้ศึกษาในสูตรและศาสตร์เป็นอันมากเป็นผู้แตกฉานในหลักสมถะและวิปัสสนาแห่งนิกายเทนได โดยที่ได้อ่านวิมลกีรตินิเทศสูตรท่านได้ทราบถึงข้อลี้ลับแห่งใจของท่านเองอย่างปรุโปร่ง มีภิกษุรูปหนึ่งมีนามว่าอันแชกเป็นศิษย์ของพระสังฆปรินายกเผอิญได้ไปเยี่ยมนมัสการท่านอาจารย์ผู้นั้น เมื่อได้มีธรรมสากัจฉากันเป็นเวลานานแล้ว ภิกษุอันแซกได้สังเกตเห็นว่าถ้อยคำของคู่สนทนานั้นลงกันได้ดีกับคำสอนต่างๆของพระสังฆปรินายก จึงถามขึ้นว่า ผมใคร่จะทราบนามอาจารย์ของท่านซึ่งได้สั่งสอนธรรมให้แก่ท่าน หยวนก๊กได้ตอบว่าผมมีอาจารย์มากมายที่สอนผม ในขณะที่ผมศึกษาสูตรและศาสตร์ต่างๆแห่งสำนักไวยปุริยะ แต่หลังจากนั้นมาเป็นเพราะได้อ่านวิมลกีรตินิเทศสูตร ผมจึงมองเห็นแจ่มแจ้งถึงความสำคัญของนิกายพุทธจิตตะคือนิกายทยานะ แล้วในตอนนี้ ผมยังไม่มีอาจารย์คนใดที่จะพิสูจน์และยืนยันความรู้ของผม ภิกษุอันแชกกล่าวขึ้นว่าถ้าในยุคก่อนหน้าพระพิสมะคันชิตสวน พระพุทธเจ้าองค์แรกก็พอจะเป็นไปได้ที่ใครๆจะรู้ธรรมได้โดยไม่ต้องเกี่ยวข้องกับอาจารย์แต่หลังจากนั้นมาแล้วผู้ที่บรรลุธรรมโดยไม่อาศัยความช่วยเหลือและยืนยันของอาจารย์คนใดคนหนึ่งแล้ว ดูเหมือนจะใช้ไม่ได้เป็นธรรมดา หยวนก๊อกได้ถามว่า ถ้าดังนั้นท่านช่วยเป็นผู้พิสูจน์การรู้ธรรมของผมได้ไหมเล่าภิกษุอันแชกตอบว่า คำพูดของผมไม่มีน้ำหนัก ที่ตำบลโซกายมีพระสังฆปรินายกองค์ที่6อยู่ที่นั่น คนจำนวนมากมาหาท่านจากทิศต่างๆด้วยความประสงค์อย่างเดียวกันคือเพื่อรับเอาธรรม ถ้าท่านใคร่จะไปที่นั่นผมยินดีที่จะไปเป็นเพื่อน ในเวลาอันสมควรภิกษุทั้งสองก็ได้ไปถึงโซกายและพบปะกับพระสังฆปรินายก สำหรับท่านหยวนก๊อกนั้นเมื่อได้เดินเวียนรอบๆพระสังฆปรินายก3 ครั้งแล้วก็หยุดยืนถือไม้เท้านิ่งอยู่ปราศจากการแสดงความเคารพแต่อย่างใด พระสังฆปรินายกเห็นเช่นนั้นจึงกล่าวขึ้นว่า ก็ภิกษุย่อมเป็นที่เกาะอาศัยของศีลสิกขาบท 3,000 ข้อและสิกขาบทเล็กๆน้อยๆอีก 8,000 ข้อ ผมสงสัยเหลือเกินว่าท่านมาจากสำนักไหนและมีอะไรที่ทำให้ท่านถือตัวถึงเพียงนี้ ท่านหยวนก๊กได้ตอบว่าปัญหาเกี่ยวกับการเวียนเกิดไม่รู้สิ้นสุดเป็นปัญหาด่วนจี และความตายอาจจู่มาถึงขณะใดก็ได้ ผมจึงไม่มีเวลามากพอที่จะเสียไปในการทำพิธีรีตองเช่นนั้น พระสังฆปรินายกถามไปว่า แล้วทำไมท่านไม่ทำความแจ่มแจ้งในหลักธรรมเรื่องความไม่เกิด และแก้ไขความยุ่งยากแห่งความไม่เที่ยงแท้ของชีวิตให้หมดไปด้วยธรรมนั้นเล่า ท่านหยวนก๊กเสนอว่าการเห็นแจ้งจิตเดิมแท้เป็นการทำตนให้เป็นอิสระจากการเวียนเกิด จัดการกับปัญหาข้อนี้ให้ลุล่วงไปเพียงข้อเดียว ปัญหาเรื่องความไม่เที่ยงก็จะไม่มีเหลืออีกต่อไป พระสังฆปรินายกได้ตอบรับว่าถูกแล้วถูกแล้ว ในตอนนี้หยวนก๊กได้ยอมทำความเคารพอย่างเต็มที่ตามธรรมเนียม ไม่กี่อึดใจก็กล่าวคำอำลาพระสังฆปรินายก พระสังฆปรินายกถามว่า ท่านกำลังจะกลับเร็วเกินไปเสียแล้วใช่ไหมล่ะ หยวนก๊กย้อนว่าความเร็วจะมีได้อย่างไรกัน ในเมื่อความเคลื่อนไหวเองก็มิได้มีเสียแล้ว ย้อนกลับไปว่า ใครเล่า ที่จะรู้ว่าการเคลื่อนไหวก็มิได้มี สวนมาว่าท่านขอรับ กระผมหวังว่าท่านจะไม่ชี้ระบุตัวตนอะไรที่ไหน พระสังฆปรินายกได้กล่าวสรรเสริญท่านหยวนก๊ก ว่าสามารถมีความเข้าใจในเรื่องความไม่เกิดคือพระนิพพานได้อย่างกว้างขวางปรุโปร่ง แต่ท่านหยวนก๊กได้ตั้งข้อสังเกตขึ้นมาอีกว่าก็ในความไม่เกิดนั้นมีความเข้าใจอยู่ด้วยหรือ พระสังฆปรินายกย้อนตอบไปว่า ไม่มีความเข้าใจแล้ว ใครเล่าที่สามารถชี้ระบุตัวตน ท่านหยวนก๊กตอบว่า สิ่งที่ชี้ระบุตัวตนนั้น หาใช่ความเข้าใจไม่ พระสังฆปรินายกร้องขึ้นว่าสาธุ แล้วได้ขอร้องให้ท่านหยวนก๊กยับยั้งการกลับไว้ก่อน และค้างคืนด้วยกันสักคืนหนึ่ง เพราะเหตุนี้เอง ท่านหยวนก๊กจึงเป็นผู้ที่พวกเพื่อนๆในสมัยเดียวกันขนานนามว่าผู้รู้ซึ่งเคยค้างคืนกับพระสังฆปรินายก ต่อมาภายหลังท่านหยวนก๊กได้ประพันธ์วรรณกรรมอันมีชื่อเสียงเรื่องบทขับเกี่ยวกับการบรรลุทางฝ่ายใจซึ่งแพร่หลายไปอย่างกว้างขวาง เมื่อมรณภาพแล้วท่านได้รับสมัญญาว่า ปรมาจารย์วู่เซ็ง ซึ่งแปลว่าผู้อยู่เหนือสิ่งต่างๆในโลก พวกเพื่อนๆสมัยเดียวกับท่าน พากันเรียกท่านอีกนามหนึ่งว่า ทยานาจารย์ชุนกวก ซึ่งแปลว่า ท่านที่รู้จริง